ทำไมกองทัพยูเครนถึงชอบระบบอาวุธแบบนี้ และระบบอาวุธแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ระบบอาวุธแบบนี้เราเรียกว่าระบบอาวุธแบบ sky guard เวอร์ชันที่ สาม โดยจุดเด่นของระบบอาวุธแบบ sky guard เนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมีระยะในการตรวจจับเรดาร์อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตร และที่สำคัญสามารถเป็นการป้องกันอากาศยานอย่างโดรนได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงยังมาพร้อมกับระบบอาวุธหลักนะครับ ที่ครอบคลุมระยะการโจมตีกว่า สี่พัน เมตร และยังสามารถติดตั้ง missile ซึ่งยิงได้ถึง เจ็ดพัน เมตรเลยทีเดียว โดยระบบอาวุธหลักนะครับ ก็คือระบบอาวุธหลักแบบ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าระบบอาวุธแบบ sky guard เนี่ยเป็นระบบอาวุธที่ช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้อากาศยานของรัสเซียเนี่ยบินเข้ามาได้อย่างง่ายๆ รวมไปถึงทำลายโดรนพลีชีพของรัสเซียได้หลายลำเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงระบบอาวุธแบบนี้ยังทำงานได้แบบอัตโนมัติ เรียกได้ว่าหากมีอากาศยานหรือโดรนบินเข้ามาเนี่ยก็จะทำการยิงและตอบโต้โดยอัตโนมัตินั่นเอง และนี่ก็คือระบบอาวุธที่ทหารยูเครนนั้นชื่นชอบและอุ่นใจเป็นอย่างมากเมื่อมีมันนั่นเอง